ให้พวก ถ้าเราตั้งใจ คือ ตื่นนอนใหม่จังซี่ พยายามดึง ความ รู้สึกนึกคิดต่างๆที่มันกำลังไหลไปกับทางโลกโลกนะให้ดึงเข้ามาสู่คำนอบน้อมพุทธเจ้าก่อน อาจจะ อยากให้ชินกับคำว่านมัตถุพุทธานังเสียมากกว่า มันก็ง่ายมันก็ได้แล้วพร้อม อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ใน บทนี้เป็นการนอบน้อมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เลย ทั้งพระโพธิญาณ ทั้งความบริสุทธิ์วิมุตติ ทั้งผู้ที่บริสุทธิ์หลุดพ้นไปแล้วมันสิคลุม ครอบคลุม ก็ว่าทั้งเบิดนั่นแหละ ว่าทั้งเบิดที่ว่าที่เฮาว่าซุมื้อน่ะพยายามเฮ็ดตัวนี้นั้นไปตลอด ความแคล้วคลาดจากความ อย่างหน่อยๆอานิสงส์ในการที่เฮาระลึกตัวนี้ปลอดภัยจาก อันตรายทั้งปวง ปลอดภัย คำว่าทั้งปลอดภัยทั้งเป็นการ แผ่เมตตาพร้อมทั้งเป็นการขออโหสิกรรมอยู่ในหันพร้อมนะมันร่วมอยู่ในหันแล้ว เรื่องเล่าวมันก็มีอยู่คือนกยุงนั่นนะ อ่า เขา ไปเห็นนกยุง ตลอดเจ็ดปีเขาพยายามที่สิหาวิธีสิดักเพิ่นอยู่ตลอด เฮ็ดบ่วงลัดที่จังได๋ก็สร้างเอาไปมาเลยกลายเป็นว่าเจ็ดชั่วชีวิตของคนก็บ่อาจสามารถจับนกยุงนั้นได้ เพราะว่านกยุงนั้นสิสวดพระปริตรตัวนี้อยู่ตลอดนะ ปริตรแปลว่าคุ้มครองสวดมนต์บทนี้ สิสวดตัวนี้ ตื่นเช้าขึ้นปุ๊บเพิ่นสิบินขึ้นไปเทิงปลายไม้ อ่าแล้วก็แว่วแง้วแง้วนั่นแหละแต่ว่าก็เป็นบทสวดมนต์นั่นแหละ สวดมนต์บทนี้แล้วจังออกหากิน นั่นสิไปทั้งใดก็สร้างปลอดภัยตลอดเลยบ่บ่มีการจับได้บ่มีการถือยิงบ่มีหยังใดๆทั้งสิ้น ก่อนสินอนก็คือกันก็เอาอันเก่านั่นแหละบินขึ้นไป ตอนเช้าก็บินขึ้นไปทางทิศตะวันออกคือหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วก็สวดมนต์นั่นนี่ ก่อนสินอนก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะ ที่เพิ่นสวดบทอันอุเทจยันจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนอันนั้นแหละ เออ แต่ว่า เมื่อเมื่อมีพระราชาตายคือ มีความโกรธแค้นว่าไปจับจังใดก็บ่ได้ก็เลยเขียนบันทึกใส่แผ่นทองคำเอาไว้ ว่าผู้ใดได้กินเนื้อนกยุงแล้วสิเป็นผู้มีอมตะบ่ตายว่าซั่นแค้น เออพระราชาองค์หนึ่งนั่น เมียเพิ่นฝัน ว่าอยากฟังธรรมจากนกยูงความจริงเป็นจังซี่ เอ่อบัดนี้ เมียบ่ได้ฟังจักเทื่อหลายก็เลยตรอมใจตายก็เลยเปลี่ยนใจผูกโกรธผูกอาฆาตใหม่ เขียนว่าผู้ใดได้ กินเนื้อนกยูงนี่สิเป็นผู้มีอมตะมีชีวิตอมตะ เออประกาศหานายพรานทั้งหลายแหล่ ว่ามีผู้ใดฮู้อยู่บ่อยู่ภูเขาอันนี้ นะมีนกยูงก็เลยมีนายพรานผู้หนึ่งนั่นแหละ เออก็รู้เรื่อง เมื่อนายพรานมันก็หาวิธีจับก็เลยไปเอา นกยูงตัวเมีย มาเลี้ยงไว้แล้วก็ฝึกฟ้อนรำให้แล้วก็ ให้รู้จักร้องเพลงบอกง่ายๆว่าร้องเพลง ก็ไปตรวจสอบพื้นที่เบิ่งอยู่โดนเติบมาละ จนฮู้ว่า นกยูงตัวนี้ ยามมื้อเช้า บินขึ้นแล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ฮ้อง เป็นเสียงสำเนียงสวยงาม เป็นเสียงเพราะพริ้งก็เลยว่านกยูงตัวนี้ต้อง สวดมนต์แน่นอนต้องมีคาถาดี แต่ยามมื้อแลงก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเออรู้จักแล้วนะเฮ็ดจั่งใดนอนกยูงอันนี้สิลืมสวดมนต์นอก็เลยไปฝึกนกยูงตัวเมียล่ะไป ขับร้องเพลง ต่างๆเพื่อเพื่อหยังเพื่อสิให้นกยูงนี่ยามมื้อเช้า บ่สวดมนต์เอาง่ายๆ เออบ่ให้นกยูงตัวนี้สวดมนต์บ่บ่ให้สวดมนต์ ฝึกได้แล้วก็ไปอ่ะเดินทางไปล่ะ เออ ก่อนที่นกยูงตัวนั้นสิ สวดมนต์คือมันบินปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นเห็นแล้วปุ๊บนกยูงตัวเมียนี่คือเพิ่นฝึกสอนไว้แล้วนี่ ให้เจ้าร้องเพลงใส่เด้อ พอจะร้องเพลงใส่ปุ๊บขึ้นมามันก็ง่วงทันทีเลยลืมสวดมนต์ เออเมื่อลืมสวดมนต์แล้วล่ะก็ นกยูงตัวนี้ตัวเมียนี่ก็เกี่ยวทันทีเลยเว้าเกี่ยวกัน เราง่ายว่าจีบ จีบนะครับ ตัวนี้ก็ ลืมสวดมนต์ละบาดนี้ บินลงมาหานกยูงตัวนี้ในสุดท้ายแล้วก็ถูกบ่วงดัก ถูกบ่วง บ่วงดักรัดตีนไว้ก็เลยเอานกยูง ไปถวายพระราชาเพื่อสิอยากได้เงินน่ะ ทีนี้ก็เลยเว้า เรื่องราวต่างๆให้พระราชาฟังนกยูงนั่นน่ะ เออ ในบันทึกแผ่นทองคำไว้เว้าไว้ว่าถ้าผู้ใดได้กินเนื้อของเจ้านั้นสิเป็นอมตะ ก็เลยมีการพยายามมา จับเจ้านั้นถึงเจ็ดชั่วโคตรของพระราชาแล้วแต่ว่าก็จับเจ้าบ่ได้จักเทื่อ นกยูงก็เลยเว้าก็ในเมื่อตัวผู้ขาเองก็ถูกขาตาย เออผู้ขาก็ยังตายแล้วแล้วคนที่กินเนื้อผู้ขา สิบ่ตายนั่นเป็นอันบ่มีล่ะมันก็ต้องตายคือกัน เออก็เลยเว้าเรื่องราวต่างๆให้ฟังทั้งเบิด เออมีพระราชาองค์หนึ่ง ที่เมียเพิ่นน่ะ ฝันว่า อยากฟังธรรมจากผู้ขา แต่ว่าบ่ได้ฟังเพราะว่าจับจังใดก็บ่ได้ นกยูงก็รู้ ก็เลยเขียนใส่แผ่นทองคำเบาไว้เพราะว่าเป็นการผูกอาฆาต ผูกอาฆาต พวกท่านมาได้รับที่หลัง ก็เลยบอกว่าก็คืออยากฆ่าตัวผู้ฆ่าเองนี่แหละ เลยเขียนแบบนั้นว่าซั่นโอ้เป็นจังซั่นบ่พวกเจ้า ท่าน ราชาก็คิดเบิ่งในเป็นหยังตัวผู้ฆ่าเองก็ยังตายแล้วผู้กินสิบ่ตายบ่เออแม่นเด้เนาะ ก็เลยเว้าเรื่องราวต่างๆให้ฟังว่า แม้ในอดีตชาติการกาดก่อนพวกนั้นผู้ข้าก็เคยเกิดเป็นพระราชาอยู่ในเมืองนี้คือกัน เคยเกิดเป็นราชาเมืองนี้ อ่าพิสูจน์ยังได้ ก็พิสูจน์ได้ ในสระน้ำนั้นสิมีรถคันหนึ่งตกอยู่ในหัน สุดท้ายแล้วก็คือทำความเข้าใจกันแล้วก็เกิดแปลไปว่าผู้ตั้งเมืองนั่นก็คือนกยุงตัวนี้นี่เอง เป็นผู้ตั้งเมือง พวกพระราชาที่ ล้วนกันมาถึงเจ็ดชั่วโคตรแปดชั่วโคตรนี่เลยกลายเป็นว่าเป็นลูกหลานของผู้นี้แหละ ลัดเอา ให้ไปถือเอาตัวนี้ ให้ถือเอาบทสวดมนต์นั่นแหละ อันเรื่องเล่าต่างๆมันไม่ต้องฟังหรอก เอาเอาหัวใจมันก็คือว่าอยากให้สวดมนต์ เพื่อป้องกันอันตรายให้เจ้าของเองนั่นแหละ คุ้มครองเจ้าของเองนั่นแหละ อย่างน้อยๆเฮาตั้งจิตแรก ก่อนสิลุกขึ้นจากที่นอนไปเฮ็ดหยังก็สร้างสวดมนต์ก่อน สิสวดว่างได้ก็คือว่าสิ นะโมหรืออรหังสัมมาก็แล้วแต่ นะ แม้นบ่สวดบทนี้ก็พุทโธก็แล้วแต่ เอาอันใดอันหนึ่ง แต่ว่าโดยความอยากให้เต็มสูตรก็เลยเอาอันนี้แหละ เพราะว่ามันเต็มกว่ากัน แล้วก็บ่แม่นแค่ว่า แค่ว่านกยุงสวดแค่ว่านี่แล้วก็มีมาตรการเก่าแม้เริ่มต้นแรกจากพระพุทธเจ้า สืบต่อกันมาทั้งเบิดเลย คำว่านามัตถุพุทธนังนอบน้อมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์บ่แม่นแค่ว่าพระพุทธโคดมเป็นผู้ว่าผู้เดียวเด้พุทธเจ้าทุกๆพระองค์ว่ามาทั้งเบิดเลยคือเพิ่นเป็นของสืบต่อกันมาตลอดเลย เป็นล้านๆพระพุทธเจ้าคนละ เป็นล้านๆ ที่แรกมันบ่ได้มีอันคำว่านามัตุพุทธนังนามัตุโพธิยาบ่มีเด้ มีตั้งแต่นะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยามีอยู่เท่านี้ อ่าต้นแรกมันนั่นนะ ต้นแรกมัน ตอนนี้พระพุทธเจ้าเฮาตรัสรู้แล้วเพิ่นเลยเอามาเติมใส่ที่หลังอันนะมัตุพุทธานัง นะมัตุโพธิยา ที่มีมาในโมลปริตนั่นนะก็คือมีแค่นะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยา ในเรื่องปัจจุบันนี้ก็คือสมัยสงครามที่ญี่ปุ่นบุกเข้ามาในประเทศไทยเฮานี่แหละแม้กระทั่งว่าพระสยามเทวาธิราชนะก็บ่ฮู้จักว่าสิเอาหยังไปป้องกันเขาก็ยังไปขอคาถาจากหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นก็ให้เฉพาะแค่นะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาว่าส่ำนี้แหละระเบิดที่เขาถิ่มใส่กรุงเทพสองลูกบ่แตกเพราะว่าหมู่เทวดาพระสยามทั้งหลายพากันสวดมนต์บทนี้ป้องกันบ่ให้ระเบิดแตกและเรื่องเล่าวที่ลึกลับกว่านั้นก็มีแยกย่อยเข้าไปอีกหลายอยู่ดอกอย่างเช่นว่าเขาไปในช่วงสงครามนั่นน่ะมีผู้อยากได้ตะกรุดจากหลวงปู่มั่นเออเขาก็วนวนเวียนเวียนอย่างนั้นสิบ่กล้าเข้าหาเพิ่นจักเทื่อย่านก็ย่านเออย่านสงครามก็ย่านคู่ผู้นั้นก็ได้ตัดสินใจเข้าไปขอเอาแผ่นทองไปให้เพิ่นเพิ่นก็เลยจานแผ่นทองเขียนนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยามันก็เลยม้วนให้เขาเออเขาอยากได้ก็เฮ็ดให้เขาหันตัวนะมันก็เลยเฮ็ดให้พวกหนึ่งกำลังล่องเหล็กไหลกำลังล่องของดีอันนั้นอันนี้อยู่คู่ผู้นี้ย่างไปเออก็เลยยิ่งอันใดก็แตกยิ่งอันใดก็แตกก็เลยเอาแผ่นทองที่หลวงปู่เพิ่นจารึกเขียนนั่นแหละตะกรุดนั่นแหละเพิ่นเพิ่นบ่ได้เสกหยังดอกเพิ่นก็เขียนให้เพิ่นก็เอาเอาไปถ้าอยากได้เท่านั้นแหละเขาก็เอาตะกรุดของคู่ผู้นี้ยิงถึงสามเทื่อก็บ่แตกเขาหันปืนไปทางใหม่ก็ยิงแตกตุ่มทั้งนี้ได้โอกาสเลยฟ้าวแล่นไปเอาของเจ้าของขึ้นกันหนีเลยล่ะปัจจุบันก็มีอยู่ต่อมาผู้นั้นก็ลื้อผู้นี้ก็ลื้อเออเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้สองสามคนแล้วเพิ่นก็เลยหนีซ้ำ <laughs> เพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องเอาดอกตะกรุดผ้ายันอิหยังนั้นเอาบทนี้แหละเอาไปกำกับเป็นบทเจริญภาวนาซะเออดีก็ตะกรุดของขลังอีกดีดีกว่าอันนั้นอีกเพิ่นว่าพวกเจ้าฮู้บ่ผู้ใดสวดบทนี้อ่าแม่นพวกเจ้าสิระลึกถึงเป็นบางครั้งบางคราวก็สร้างอย่างน้อยๆพวกเจ้าไปสวรรค์ละกับอุบัติเหตุต่างๆอันตรายต่างๆบ่ได้เกิดขึ้นนี่เพิ่นเตะเพิ่นแค่ให้นะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาเด่นวันนี้เฮาเอาเต็มเลยเอาบทเต็มอย่างน้อยๆก็ให้มันมีเครื่องระลึกกันนะเฮาเบิ่งคนที่เกิดอุบัติเหตุอย่างต่างๆพอเขาบ่มีเครื่องระลึกตื่นขึ้นฟ้าวหาแตะมองสิไปเอาเฮ็ดงานเฮ็ดเงินนั่นแหละบ่ได้คิดพอแนวสิป้องกันเจ้าของดอกแต่เฮาบอกเฮาแนะนำก็ฟังไปจังซั่นจังซั่นแหละ เฮาว่า ทุกครั้งตอนเช้า เนี่ย สวดบ่ได้บ่ส่ำนี้หนึ่งนะเบิ่งดูไปขอร้องเขาสวด เออเขาบ่สวด บัดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้ว ก็ว่าเป็นแนวนั้นมันเนี่ยเป็นสร้างแม่มึงแล้วอ่ะก็เท่านั้นตัวเนาะใครสิไปคุ้มครองใครได้แต่เจ้าของบ่คุ้มครองเจ้าของเองไหม เออ ยังงั้นยังงี้เอา กูไปคุ้มครองใครได้สูต้องคุ้มครองสูเองเลยเว้ยเนาะ บอกง่ายๆเลย ก็คือตัวอย่างก็เว้าง่ายๆเว้าเรื่องจริงนี่แหละ เอาเรื่องคนเฮาปัจจุบันนี่แหละ เออคนถูกรถชนนอนอยู่โรงพยาบาล ว่าทำไมพ่อไม่คุ้มครองกูไปคุ้มครองสูได้บ่วะ สูบ่คุ้มครองตัวเองเว้ยให้ของดีไปแล้วแม่นบ่ล่ะ ให้ของดีไปแล้วมาว่อยๆหยังกับกูตายโลดตอนนั้นเด้ เออ สิมีหยัง ต้อง สวดระลึกกำกับของเจ้าของไว้แม้ เวลาสิไปหันไปนี่ยังก็แล้วแต่เถอะถ้าระลึกถึงใดนะมันแม่นของหนักของหนาแม่เบิ่งดูของง่ายๆบ่เฮ็ดเอา เออ ก็คนในกลุ่มเฮานั่นแหละ เป็นอยู่แล้วนี่นะ เออ นอนอยู่โรงพยาบาล ไอซียู ก็ในเมื่อให้ไปแล้วบ่สวดเนาะ ของเฮาสวดของเฮาซุมื้ออยู่แล้วเฮาระลึกอยู่แล้วซุมื้อแหม สิว่าบ่คุ้มคุ้มครองบ่คุ้มครองได สูยังบ่คุ้มครองสูเนาะเกิดกูติไปคุ้มครองเนาะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> เจ้าของต้องระลึกนึกถึงเพิ่นแหม เออนี่แหละคนเฮามันมักง่าย อยากได้อิหยังมาโดยว่าให้ผู้อื่นเฮ็ดให้ มันบ่มีดอกผู้ใดสิเฮ็ดอิหยังให้ไปได้นอกจากเจ้าของต้องเคยเฮ็ดไว้ เฮ็ดเอาเองติล่ะเนาะ ผู้ใดระลึกนึกถึงก็มีแต่ผู้ปลอดภัยเบิดอยู่เด้ล่ะ แม่นบ่ บ่ระลึกนึกถึงข่อยดอกข่อยระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าพูน เออแม่นนึกถึงข่อยก็สร้างมันก็ร่วมอยู่ในหันแหละถึงพระพุทธเจ้าคือเก่านั่นแหละ อานุภาพที่ได้รับการปกป้องคุ้มครองและแคล้วคลาดปลอดภัยมาเป็นอำนาจของพระรัตนตรัย เป็นอำนาจของพระพุทธธรรมสงฆ์พูนเด้อแต่พวกเจ้าให้ระลึกเอาบ่ได้เป็นอำนาจข่อยข่อยบ่มีอำนาจ บ่มีอานุภาพ เจ้าระลึกไป อานุภาพ ของพระรัตนตรัยน่ะทรงเทวดา ออกมาปกป้องคุ้มครองตัว นึกส่ำนั้นนึกเฮ็ดบ่ได้บัดไปเกี่ยวเข่าเบิดมือก็ยังเฮ็ดได้เนาะ นำแม่นบ่ล่ะ <laughs> แนวยากก็นั่นแนวยากก็นี่อีกอันนี้นึกเอาอยู่ในใจก็ได้เด้ฮะนี่เออนึ่งเข้าไปว่าไปก็ได้เด้อล่ะว่าให้เราไปตั้งท่าตั้งทางมันดอก อืมนั่งท่ายอยู่หันกว่าโลด บ่บาปดอกเออ บางคนเขาสิบ่บาปบ่วะเฮ้ย บาปอยู่ต่อหน้าพระอันเว้าพื้นคนอยู่หน้า ในอัน ในศาลาแท้ๆคือบ่ย้านเนาะ บัดสิไปนั่งท้ายแล้ว สิภาวนาก็ย้านเนาะยายละที เจ้าอะไรโตการ มันสิบ่บาปมักโหเลยนะ บ่บาป กิเลสมันยังเกิดได้ตลอดเวลา บุญก็มันเกิดได้ตลอดเวลานะเว้ย บัดไปวัดก็ยังเว้าพื้นกันเป็น บัดเข้าห้องน้ำสิเว้าหาพระบ่ได้บ่ จิตเป็นใหญ่ใจเป็นใหญ่เด้อ ให้ระลึกนึกถึงเอา สิเอาบทใดเวลาเฮ็ดหยังก็เลยก็เอาบทนี้แหละ เออ อัตคุณพระรัตนตรัยนี่แหละใส่ บ่มีหยังเกินนี้ดอก คาถาเขาจะไปมีอีหยังก็มีอันนี้แหละ บ่ได้มีวิเศษเกินนี้บ่มีอีก บางทีนึกนึกถึงหน้าเพิ่นซื่อๆนี่ซ้ำ พึบโลดมันเป็นดอก แล้วมั่นใจแต่ตัวเดียวนี่นะอย่างอื่นบ่ได้เกี่ยว พระเจ้าหังมารักษาเองดอกพระอินทร์พระพรหมก็เลย เพราะว่าเฮาอยู่ในอำนาจของพระรัตนตรัยเฮาระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า เออเฮาเอาความดีของเพิ่นแลก เฮา แลกโดยเฮาระลึกนึกถึงเพิ่นนั่น ป้องกันได้โดยเบื้องต้น ส่วนการละกิเลสเป็นเรื่องของพวกเจ้า เฮ็ดเอาเองพุทธเจ้าก็ละให้บ่ได้อันนั้น แต่ว่าการปกป้องคุ้มครองก็ให้ระลึกนึกถึงบทนี้ หรือพุทโธซื่อๆก็ได้ ก็แล้วแต่ ว่าคิดว่าก็อันนี้แหละคุ้มแล้วนะ แล้วมันก็บ่แม่นว่าเฮาแต่งเอง ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เว้าสืบต่อกันมาตลอด บทกรณีเนี่ยก็มีมาตลอด บ่ได้แม่นมีแต่พระพุทธเจ้าองค์นี้ บทขออภัยมื้อนี้ก็มีมาตลอดนั่นแหละ ถ้าการเฮ็ดจังซี่ก็จังว่าให้เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเฮา ได้ เอาไปถามเพิ่นซะก่อนเฮาจังไปไปว่ากันนะ อาจจะเร็วขึ้นเร่งเร็วขึ้นเนาะ ยายตุ้ยไปไสเขาไปเห็นสองมือ ฮะ พัก มื้ออื่นกับจังเข้าไป เออ มันก็บ่มีหยังเฮ็ดหลายดอกมีแต่ส่ำนั้นแหละบ่มีหยังเฮ็ดหลายดอก ยังอยาก คิดฮอดหมู่อยู่บ่ ไห้บ่ เออ บ่เชื่อซั่นบ่ไห้เนาะ แต่เขาคิดฮอดกันเขาก็ไห้กันตัว แต่พวกยายคิดเรายังไห้อยู่ซั่น <laughs> จังเป็นตาเชื่อ <laughs> เอาละเท่านั้นแหละ เมื่อ